ปลายพู่กันที่แต้มสีตวัดไปตามเค้าโครงของลายเส้น ที่ผู้วาดค่อยๆไล่ระดับความหนักเบาของสีจากปลายพู่กันลงบนกระดาษ เพื่อนำไปตกแต่งบนเรือพระให้มีความสวยงาม และคงไว้ซึ่งแชมป์ในการประกวดเรือพระสมัยที่ห้า ศักดิ์พันธ์ชวพงศ์หนึ่งในผู้ที่มาช่วยทำเรือพระเล่าว่า เจ็ดปีแล้วที่เขาและชาวบ้านอีกหลายคน เสียสละเวลาในช่วงบ่ายของทุกวันปลีกตัวจากงานประจำมาช่วยคัดลายเส้น ระบายสีและตกแต่งเรือพระ และถึงแม้ว่าเขาและชาวบ้านคนอื่นๆ จะไม่เคยมีความรู้ในงานศิลปะด้านนี้มาก่อน เพราะเชื่อว่าสิ่งที่ไม่รู้และทำไม่ได้ในวันนี้ หากฝึกฝนเรียนรู้ก็สามารถเชี่ยวชาญได้ และการช่วยกันทำเรือพระเพียงแค่ปีละหนึ่งครั้ง ก็สามารถสร้างบุญกุศลให้กับตัวเองและครอบครัวได้
การที่มาช่วยเรือพระนี่คืออันดับหนึ่งคือชอบก่อนครับคือผมชอบแล้วก็คือใจเรารักด้วยครับก็เลยมาช่วยวัดครับถือว่าถ้าช่วยวัดมันได้บุญนะครับก็เลยก็เลยได้มาช่วยก็ทำมาก็ประมาณสิบว่าปีเลยครับผมทำมาครับ ทำมาก็คือวัดทำทุกครั้งก็มาช่วยทุกครั้งครับก่อนที่ประกอบลำก็ช่วยลงสีลงอะไรเนี่ยครับก็คือตามขั้นตอนครับมันก็ต้องมีการลงสีก่อนแล้วก็ช่วยลงสีครับช่วยตัดช่วยอะไรแบบนี้ครับ พอลงสีตัดอะไรเสร็จก็ประกอบครับหน้าที่ประกอบก็คือติดลำเรือนี่ครับบนดอมอะไรคือมันมีความสุขครับทำแล้ว <laughs> ทำอะไรมีความสุข สิ่งครับมีความสุขในสิ่งที่เราชอบเราทำอะไรมันมีความสุขครับ ครับก็อยากให้รุ่น หลังๆนะครับก็คือสืบทอดประเพณีด้วยครับแล้วก็ คือมัน มันสวยครับพูดถึง สวยที่สุดในโลกก็ได้ครับ
เช่นเดียวกับวินิจจันเจริญ หัวแรงสำคัญของการทำเรือพระวัดดอนแย้เล่าว่า ร่วมสี่เดือนแล้วที่เขาพร้อมด้วยชาวบ้านรอบวัดดอนแย้ มารวมตัวกันในบริเวณวัดตั้งแต่ช่วงบ่ายถึงค่ำของทุกวัน พร้อมใจกันมาช่วยลงแรงออกแบบแนวความคิด วาดลายระบายสี และร่วมตกแต่งเรือพระให้ทันตามกรอบเวลา เพื่อจะได้นำเรือพระที่มีความสวยงามและสมบูรณ์แบบออกไปร่วมในประเพณีชักพระของจังหวัดสงขลาในเทศกาลออกพรรษาที่กำลังจะมาถึงในอีกไม่กี่วันข้างหน้า
การทำเรือปลา ว่าจะสำเร็จได้มันต้องอาศัยชาวบ้านชาวบ้านช่วย ถ้าชาวบ้านไม่ช่วย ทำไม่ได้เรือปลาเพราะเพียงลำพังจังคนเดียวนี่ ไม่ไหว ตัวงานมันเยอะแยะ ต้องอาศัยชาวบ้านมาช่วยกัน ทุกอย่างเรื่องตาซีอะไรเนี่ยปะเนี่ยเรื่องตัดเรื่องติดต่อตัด ประกอบอะไรเนี่ย ไล่ไล่ไล่ส่วน มีจังซีมีจังโครงสร้างมีไล่ไล่จังร่วมกัน แบ่งแบ่งหน้าที่แต่ละแต่ละคนคนไหนถนัดด้านโครงสร้างก็ต้องอยู่โครงสร้าง คนไหนถนัดเรื่องสีก็อยู่ใกล้สี มีมีหลายส่วน ไอ้ส่วนผมมันเพียงอ่ะ เขียนลาย ออกแบบแกะ ส่งหมายเขาชาวบ้านก็ช่วยกันทำ
ช่างทำเรือพระเล่าว่า องค์ประกอบเรือพระที่สำคัญมีอยู่สามส่วนคือ ส่วนหัว มณฑป และส่วนท้าย ซึ่งองค์ประกอบทั้งสามส่วนนี้จะต้องมีความสมดุลกันทั้งสัดส่วน รูปร่าง ลักษณะ และเรื่องราวที่ผู้สร้างเรือพระต้องการจะถ่ายทอดออกมา
คือขั้นตอนเรือปลาขั้นแรกคือเราต้อง ตีโครงสร้างของลำเรือก่อน ดูว่าขนาดมันกี่เมตร กี่เมตรแล้วว่ามาคิดเรื่องความยาวความสั้น เท่าไร แล้วเราก็ต้องออกแบบขั้นแรกคือหัว หัวไหวมันสมส่วนกับลำเรือที่เรา ได้ตีไว้แล้วก็ออกแบบหาง แล้วก็ต้องออกแบบมณฑป มณฑปเราต้องคำนวณว่า จากปืนเนี่ย ไปถึง สายไฟนะสายไฟมีความสูงกี่เมตรเรากำออกแบบคำนวณ ว่ามณฑปเนี่ยเรา อีจ่ายฐานสักเท่าใด เสาเท่าใด ยอดสักเท่าใด เพื่อจะให้มันพอดีกับสายไฟ ต้องออกแบบตรงนี้ ก่อน นอกนั้นเราก็เลยมาเขียนลาย มาเขียนลายออกแบบให้ชาวบ้านก็เลย มาลงสีกันนะ ผมก็ แกะอ้วนหนักไปพลางๆแกะเสร็จก็ส่งมาให้ช่างเขา ระบายสี ระบายสีแกะลายแกะอ้วกแกะหางมา ส่งมาเรื่อยๆเรื่อยๆ กว่าจะได้สักลำมัน ถ้าว่าลำเริ่มไม่จริงๆมันนานนะมันไม่ใช่สี่เดือนแต่นี่อาศัยว่าปีนี้มันมีกล้องเก่าอยู่แล้วด้วย แต่ว่าก็ใช้เวลานานปีนี้เพราะว่า ต้องเตรียมตัว อย่างนี้ เรางานละเอียดขึ้น ปีนี้ก็ ปีปีนี้สี่เดือนสี่เดือน สี่เดือนในในการทำปีนี้เพราะว่า เรามาเล่น งานละเอียดขึ้นงานที่ยากๆขึ้นให้ชาวบ้านเขาทำกล้องยากๆเพราะว่า งานยากมันต้องใช้เวลาใช้เวลากินเกล็ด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 นี้มันใช้เวลามา เราลองตามชาวบ้านก่อนว่า ถ้าทำเกล็ดเนี้ย สู้ไหวไหม ชาวบ้านก็บอกโอเคแบบนี้ทำได้ ผมก็ให้เขาทำของยากๆ
วินิจจันเจริญยังเล่าต่ออีกว่า ปัจจุบันนี้ศิลปะในการทำเรือพระไม่ค่อยได้รับความสนใจจากคนรุ่นใหม่มากนัก เนื่องจากคนรุ่นใหม่ยังไม่ค่อยเข้าใจขนบธรรมเนียมหรือประเพณีชักพระที่แน่ชัด ประกอบกับมองว่าการทำเรือพระเป็นหน้าที่ของผู้ใหญ่ ซึ่งจริงๆแล้วเป็นสิ่งที่คนทุกวัยสามารถมาร่วมด้วยช่วยกันทำได้ และหากมีเยาวชนคนรุ่นใหม่ที่สนใจจะเข้ามาฝึกฝนก็ยินดีจะสอนศิลปะด้านนี้ให้ โดยไม่คิดค่าใช้จ่าย เพื่อจะได้ร่วมกันอนุรักษ์วัฒนธรรมของชาวใต้ และสืบทอดประเพณีของชาวพุทธสืบต่อไป
อันดับแรกผมว่ามองเรือไอ้เด็กมันชอบนี่ ถ้าเด็กชอบแล้วคือ มาแล่ไม่กี่ครั้งมันก็เป็นนะเพราะผมอาศัยคือการแล่ แล่ของเพื่อน ไม่ใช่ว่า เลี่ยนอะไรมาไม่เพราะว่าต้องแล่แล้วก็มาทำมันนะนะก็คือทำได้แต่ถ้าเราแล่สนใจแล้ว จำนิดเดียวก็โอเค ได้ อ่าเด็กๆคนไหนที่ว่าสนใจเรื่องการทำเรือปลา มาคุยกับลุงได้ทุกเวลา แนะนำได้ ถ้าชอบจริงนะแต่ถ้าไม่ชอบมัน ไปไม่ได้ไม่ไหว ไม่ไหวไม่ไหว ต้องอาศัยการชอบ
วันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ดหรือหลังจากวันออกพรรษาหนึ่งวัน จะเป็นวันที่ชาวใต้เรียกว่าวันชักพระหรือลากพระ ซึ่งเป็นประเพณีได้ถือปฏิบัติสืบทอดกันมาอย่างยาวนาน ตามความเชื่อที่ว่า เมื่อครั้งสมัยพุทธกาลพระพุทธเจ้าได้เสด็จไปจำพรรษาณสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เมื่อถึงช่วงออกพรรษา พระพุทธเจ้าจะเสด็จกลับยังโลกมนุษย์ ชาวบ้านจึงอัญเชิญพระพุทธองค์ขึ้นประทับบนบุษบกหรือที่ชาวใต้เรียกว่าเรือพระ ซึ่งได้ช่วยกันตกแต่งมาตลอดช่วงเข้าพรรษานำพระพุทธองค์ขึ้นไปบนบุษบก แห่ไปยังสถานที่ต่างๆ เพื่อโปรดชาวโลก ซึ่งเป็นที่น่ายินดีว่าในปัจจุบันนี้หลายจังหวัดใน